สวัสดีครับ วันนี้จากช่อง พระเครื่องไทยนะครับ วันนี้ หลังจากที่เมื่อวานได้ โพสต์คลิปนะฮะ พระไปจำนวน3องค์แล้ว วันนี้องค์ต่อมานะฮะ เป็นองค์ที่ ผมเก็บนานแล้ว แล้วก็ได้เช็คจนมั่นใจแล้วว่ามันแท้เลยจะมารีวิวให้ดูครับ แล้วก็ชี้ตำหนิพระแท้ต่างๆเพื่อ ให้พี่ๆเพื่อนๆนะฮะหรือน้องๆที่ได้มีพระเจ้าคุณนกนกข้างรุ่นนี้อยู่นะฮะ จะได้เอามาเป็นข้อ ดูจะได้ไม่โดนใครเขาหลอกเอานะครับ ส่วนหนึ่งก็คือ พระแท้เนี่ย ถ้าจุดตำหนิต่างๆในบล็อกพิมพ์มันจะเหมือนกันไม่แตกต่างกันไม่ว่าจะเป็นบล็อกทองคำบล็อกเงินหรือว่าบล็อกทองแดงนะฮะ เพราะฉะนั้น อันนี้เป็นเจ้าคุณนอนะฮะกนกข้างปี 2513 วัดเทพศิรินทร์นะครับ บล็อกมอจุดนะฮะบล็อกนิยม จะเดี๋ยวผมจะอธิบายถึงตำหนิเหรียญชี้จุดแท้จุดจ่ายตังค์ให้นะฮะ ซึ่ง ผมจริงๆก็เริ่มศึกษาไม่นานครับ นะฮะในช่วงโควิดต่างๆพอว่างก็ได้ รื้อค้นพระในบ้านมาเพื่อมานั่งตรวจสอบแท้อันไหนแท้อันไหนดีอันไหนเก่าอันไหนมีราคา หรือไม่มีราคาอย่างไร ศึกษานะฮะเพื่อเป็น ความรู้ของตัวเองพออันไหนที่เรามั่นใจเราก็อยากจะทำเป็นคลิปเพื่อถ่ายทอดให้กับ เพื่อนๆนะพี่ๆน้องๆได้ ชมนะฮะได้ดู เพื่อประกอบกับการ ถ้าเกิดมีพระองค์เดียวกันรุ่นเดียวกันอยู่ ถูกต้องจะได้ ไม่โดนใครเขาเอาเปรียบนะครับในช่วงภาวะโควิดแบบนี้นะฮะซึ่งต่างคนต่างลำบากก็รู้กันอยู่ครับ นะฮะ อันนี้คือนะฮะ เหรียญเจ้าคุณนอ ธรรมวิตโกนะฮะ กนกข้าง ดูจากความสวยงามนะฮะ ครับ อันนี้เป็นรุ่นมอจุดนะฮะ มอจุดเขาดูตรงไหนใช่ไหมฮะ ผมจะทำให้ดูนะครับ เห็นไหมฮะ ไม่ใช่ตัวจุดนี้นะฮะ ไม่ใช่จุดนี้นะครับ จุดนี้ไม่ใช่นะครับ แต่มันเป็นจุดข้างมอมานี่นะฮะด้านใน เนี่ยจะมีเม็ดเล็กๆอยู่เป็นแบบว่า เป็นเนื้อเกินนะในบล็อกอะครับ เพื่อนๆลองดูนะครับ เห็นไหมฮะ ที่มอม้าจะมีจุดอยู่ เนี่ย เห็นนะครับ ครับอันเนี้ย สังเกตมอคำว่ารุ่นมอมีจุดก็คือตรงนี้ นะฮะ ที่เห็นกันเลย แล้วก็ตำหนิต่อไปนะครับ คือเหรียญเจ้าคุณนรเนี่ย เขาจะมีเส้นเหมือนกับคล้ายๆขนแมวครับ นะฮะตามพื้นทั้งหมดเลย เฉียงมาทางด้านนี้หน่อยนึงครับเนี่ยไล่มาจากทางด้านนี้ฮะ เฉียงมา เฉียงไล่มา เห็นไหมฮะ จะเป็นเส้นมา เนี่ยทั้งเส้นตรงๆ เฉียงมาทางด้านนี้ ทั้งหมดเลยนะครับ แล้วก็ จีวรท่านก็ดูคมดูสวยมากครับ นะฮะ แล้วก็ตัวหนังสือธรรมะวิตโกนี่เป็นแท่งเลย สวยงาม ที่ลายกนกนะครับ ด้านนี้จะมีติ่งเนื้อเกินอยู่ นะฮะ ตรงนี้ก็จะมีเส้นแตก อันนี้คือตำหนินี่เกิดจากบล็อกพิมพ์นะฮะ ทั้งหมดเลยครับ แล้วก็จะมีเส้น ผิวๆเนี่ยตรงนี้ เนี่ยทั้งองค์นะฮะพื้นด้านหน้าเนี่ยจะเป็นเส้นทั้งหมดเลย เส้นเหมือนกับสายฝนนะฮะ ทั้งหมดเลยนะครับ จุดจ่ายตังค์จริงๆแล้วอ่ะตรงนี้ฮะจะมีอยู่2เส้นนะฮะคมๆบางๆเขาเล่นเหมือนกับเขาเรียกว่าเส้น ทางรถไฟอะฮะรางรถไฟอะ มันจะเป็นเส้นบางๆเห็นไหมฮะ ด้านหน้าเสร็จนะฮะก็มาดูด้านหลัง ด้านหลังเนี่ย จุดที่ว่านะฮะตอนแรกเลยคือตัวสบฤษีเนี่ย ตรงปลายเนี่ยฮะ เขียนเหมือนกับสบฤษีเสร็จแล้วมันจะมีรอยแตกอยู่ตรงนี้เล็กๆ เห็นไหมฮะ เดี๋ยวนะสักครู่ครับเช็ดกล้องก่อน กล้องเป็นรอยนิ้วมือ เนี่ย หัวมันจะแตกไปนิดนึงตรงปลายมันเลยครับ นะฮะตรงช่วง บอขึ้นไปตรงตอนขีดขึ้นนะฮะ แล้วก็ ดูจาก การปั๊มนะฮะ ตำหนิการปั๊มต่างๆ ตำหนิปั๊มนะฮะดูจากหูที่เจาะ นะฮะ หูเจาะนี่จะปิ้นเลย ปิ้นแบบว่า ต้องปิ้นอย่างนี้เลยนะฮะถึงจะเรียกว่าแท้แล้วก็มีขอบ ดูขอบที่คม รอบเลยเห็นไหมฮะ ถ้าเป็นเหรียญทองนะฮะก็จะมีการใช้ตะไบแต่ง แต่ว่าอันนี้มันเป็นเหรียญทองแดงนะฮะ ก็เลยเป็นเอกลักษณ์อย่างหนึ่งของเหรียญทองแดงนะฮะ แล้วก็ อีกอันที่สำคัญคือจะมีเส้นตรงกลางเนี่ยฮะ ขีดเนี่ยฮะด้วยบางๆไล่ลงมาถึงข้างล่างเลยนะฮะ ตรงลงมาเลยนะครับ เหรียญด้านหลังนี่จะตึงนะฮะ ดูหูเหรียญนะ อันนี้เป็นเหรียญปั๊มนะครับ ดูการเจาะฮะ เนี่ยเส้นสายฝน ทั้งหมดเลยนะฮะนี่คือเส้นสายฝนทั้งองค์เลยด้านหน้าเนี่ย แล้วก็ รอบๆตัวของทาง องค์สมเด็จเจ้าคุณนรเนี่ยฮะ จะมีเส้นขีดรอบเลยนะฮะมันเกิดจากการปั๊มอะฮะผมไม่แน่ใจว่าเกิดจากทางบล็อกพิมพ์หรืออะไรสักอย่างนึง นะฮะ มันจะเหมือนกับมีรัศมีทั้งองค์เลยอ่ะเนี่ยเห็นไหมฮะ เนี่ยรอบทั้งหมดเลยนะครับ ถ้ามีตรงตามนี้นะฮะก็ ถือว่า บล็อกโอเคแล้วนะครับ แต่จุดสำคัญเลยอะครับ ด้านข้างสำคัญนะฮะเพราะว่ามันอยู่ที่ตัวตัดด้วยนะครับ ตัวตัดด้าน ซ้ายมือองค์พระนะฮะ มันต้องเป็นฟันเฟืองนะครับ เห็นไหมฮะ เป็นฟันเฟือง เหมือนเหรียญบาทนะครับ จากช่วงนี้ลงมา ช่วงนี้ฮะลงมา นี่คือจะต้องเป็นฟันเฟืองทั้งหมดนะครับ เห็นไหมฮะ เหมือนเหรียญบาทเราครับเป็นเส้นๆและพลิกกลับมาด้านนี้นะฮะ วัดจากองค์ นะฮะ ที่9 นาฬิกาครับ ขึ้นมา ตรงนี้ต้องมีเป็นจุดตัวตัดนะครับ ถ้ามีตรงนี้ แท้แน่นอนเลยครับ ที่9 นาฬิกา เนี่ยฮะ เห็นไหมฮะ จะมีรอยตัดใหญ่อยู่ ครับผม ก็เจ้าคุณนอ อันนี้ เป็น ปี 2513 นะฮะกนกข้าง เหรียญเจ้าคุณนอกนกข้างนะฮะ สวยสดงดงามครับบล็อกสวยมากนะฮะรุ่นนี้ ตอนนี้เล่นหากันก็น่าจะเป็นหลักหมื่นนะครับ ถ้าเป็นเหรียญทองนี่น่าจะ ซื้อขายกันเป็นหลักแสนนะครับ 200,000 300,000 500,000 แล้วแต่สภาพนะฮะเพราะว่าการซื้อเช่าซื้อพระเนี่ยมัน อยู่ที่ข้อตกลงอยู่แล้วครับไม่มีว่าตายตัวว่ารุ่นนี้แบบนี้ต้องเท่านี้ นะฮะมันอยู่ที่สภาพพระด้วยของแต่ละคนที่ดูแลกันรักษากันมายังไงนะฮะ ครับ ก็ สุดท้ายนี้ก็ ฝากไว้นะฮะจากช่องพระเครื่องไทย ถ้าชอบกดช่วยรบกวนช่วยกดไลค์นะฮะ กดแชร์ให้เพื่อนๆได้รับรู้นะฮะ แล้วก็บอกต่อๆกันไป กด Subscribe นะฮะ ติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้นะครับ แล้วถ้ามีความรู้ใหม่ๆมีพระองค์ดีๆที่จะให้ความรู้กับทางพี่ๆน้องๆเพื่อนๆได้ ก็จะนำมาลงใหม่นะฮะ ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ